Aristosoft สวัสดีครับ บทเรียนนี้จะเป็นการสอนในหัวข้อการขายสินค้าตามประเภทการจ่ายและระบบลูกหนี้ครับ ในหัวข้อก่อนหน้านี้นะครับ เราทำการขายสินค้าในรูปแบบที่เป็นการจ่ายเงินสดนะครับ แต่ว่าคราวนี้นะครับลูกค้าของทางร้านเราอาจจะมีการชำระเงินรูปแบบอื่น ที่ไม่ใช่เงินสด เช่น บัตรเครดิต การขายเป็นการขายเชื่อนะครับ เป็นต้นนะครับ เรามาเรียนรู้กันตามหัวข้อเหล่านี้ครับ ขายสินค้าครับ สมมุติมีลูกค้ามาซื้อของที่ร้านเรานะครับ พอกดคิดเงินปุ๊บ โดยปกติระบบจะ default เป็นเงินสดไปให้ แต่ว่าถ้าลูกค้าคนนี้ต้องการจ่ายเป็นบัตรเครดิตนะครับ ก็ต้องทำการเลือกประเภทการจ่ายเป็นบัตรเครดิตก่อนนะครับ โดยในที่นี้นะครับจะต้องบอกไว้ก่อนว่าโปรแกรมของ Aristosoft ไม่ได้ลิงก์กับระบบของธนาคารนะครับ ทางผู้ใช้งานจะต้องรูดบัตรเครดิตของลูกค้าที่ร้านให้ผ่านก่อน แล้วจึงมาบันทึกข้อมูลที่โปรแกรม Aristosoft นะครับ อย่างอันนี้นะครับ ถ้าต้องการจ่ายบัตรเครดิตนะครับ ให้เลือกบัตรธนาคารครับว่าเป็นธนาคารอะไร เสร็จแล้วใส่เลขที่บัตรเลยครับ เมื่อใส่ที่บัตรเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เลือกประเภทเป็นบัตรเครดิต ระบบจะถามว่าต้องการจบบิลเลยหรือไม่ครับ ให้ตอบ yes เพื่อทำการจบบิลครับ ระบบก็จะบันทึกข้อมูลลงไปในฐานข้อมูลว่าเป็นการขายรูปแบบบัตรเครดิตครับ ต่อมานะครับ เป็นการขายรูปแบบของการขายเงินเชื่อครับ กดเปิดบิลขายครับ จากนั้นเลือกชื่อลูกค้าที่ต้องการขายครับทำการยิงสินค้าที่ต้องการขายครับ กดบันทึกข้อมูลครับ จากนั้นไปหน้าคิดเงิน ให้ทำการเลือกประเภทการจ่ายเป็นเงินเชื่อครับ เมื่อกดเลือกเป็นเงินเชื่อแล้วระบบจะขึ้นให้ทำการจบบิลเลยครับ ให้ตอบ yes ครับ เมื่อกี้นี้นะครับ ลูกค้าชื่อคุณไพโรจน์มาซื้อของกับทางร้านเรา โดยทำการซื้อขายเป็นระบบเงินเชื่อครับ เท่ากับว่าคุณไพโรจน์เนี่ยเป็นลูกหนี้ของทางร้านเรานะครับ สมมติถึงวันเวลาที่คุณไพโรจน์มาชำระเงินนะครับ ให้เข้ามาหน้าขายดังภาพนะครับ จากนั้นกดปุ่มคำว่า เอฟ สิบเอ็ด ครับ ตรงนี้นะครับจะมีบอกว่า เอฟ สิบเอ็ด คือการรับชำระเงินยอดค้างครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ให้ทำการค้นหาชื่อของลูกหนี้เรานะครับ คือคุณไพโรจน์ จากนั้นกดจบงาน ระบบจะขึ้นมาให้นะครับว่าคุณไพโรจน์เนี่ยมียอดที่เป็นลูกหนี้เราทั้งหมดกี่ยอดนะครับ อย่างอันนี้มีหนึ่งบิลนะครับ ซื้อไปวันที่ห้านะครับ ยอดเงิน ส สองพันห้าร้อยยี่สิบ บาทครับ ถ้าต้องการชำระเงินยอดนี้นะครับ ให้เลือกยอดที่ต้องการชำระครับ จากนั้นให้คลิกปุ่มนี้นะครับ ยืนยันการชำระ ตรงส่วนนี้นะครับสามารถแบ่งจ่ายได้นะครับ คือตอนนี้มีเงินตามบิลอยู่ สองพันห้าร้อยยี่สิบ บาท แต่ลูกหนี้เราอาจจะแบ่งจ่ายเป็นงวดก็ได้นะครับงวดละ ห้าร้อยงวดละ หนึ่งพัน ก็ได้นะครับ เช่นอันนี้งวดแรกทางลูกค้าจ่ายก่อนแค่ หนึ่งพัน บาทนะครับ จากนั้นกดบันทึกชำระครับ ระบบจะขึ้นว่าตัดชำระเสร็จแล้วนะครับ เมื่อปรากฏค้นหาดูคุณไพโรจน์ใหม่นะครับ ระบบจะบอกว่ามีที่เป็นลูกหนี้เราหนึ่งบิลนะครับ ยอดเงิน สองพันห้าร้อย มียอดที่ชำระไปแล้ว หนึ่งพัน บาท จะเหลือยอดเงินค้างจ่าย หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ บาทครับ ครั้งต่อไปถ้าเขามาชำระนะครับทำเหมือนเดิมเลยครับ เลือกบิลนั้น กดยืนยันการชำระ และใส่ยอดที่คุณไพโรจน์ชำระครับ สมมุติครั้งนี้เขาต้องการชำระยอดทั้งหมดนะครับ ที่เหลืออยู่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ บาทครับ กดบันทึกครับ กดโอเค พอมาค้นหาลูกหนี้คุณไพโรจน์จะไม่ขึ้นบิลที่เป็นลูกหนี้เราแล้วนะครับ เพราะว่ามีการชำระเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้นะครับระบบสามารถดูรายงานยอดขายเงินเชื่อหรือดูประวัติของลูกหนี้ค้างชำระได้นะครับ มาดูตัวแรกก่อนครับ รายงานยอดขายเงินเชื่อนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ เราสามารถดูทั้งหมดได้หรือว่าดูเป็นเฉพาะบุคคลได้นะครับ อันนี้ผมขอเลือกเป็นทั้งหมดนะครับ เลือกวันที่ที่ต้องการดู จากนั้นกดจอภาพครับ อ่าระบบจะบอกเลยครับว่าของเราเนี่ยวันที่ ห้า มกราคมเนี่ยมีลูกค้าที่เป็นลูกหนี้เราเนี่ยทั้งหมดกี่เลขบิลครับ อย่างอันนี้มี สี่ เลขบิลนะครับ ซึ่งสถานะของ สี่ เลขบิลเนี่ยจ่ายครบแล้วทั้ง สี่ เลขบิลครับ ถ้ามีเลขบิลไหนยังชำระไม่ครบนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะขึ้นว่าค้างจ่ายนะครับ ตัวต่อมานะครับเป็นการพิมพ์ประวัติการชำระของลูกหนี้ค้างชำระครับ ซึ่งตรงส่วนนี้เหมือนกันเลยนะครับ สามารถเลือกวันที่ดูได้ หรือสามารถเลือกลูกค้าทั้งหมด หรือจะเฉพาะเจาะจงเป็นลูกค้าก็ได้นะครับ อันนี้ผมเลือกทั้งหมดของวันที่ห้าครับ กดพิมพ์รายงาน ระบบจะแจ้งนะครับว่าประวัติการชำระหนี้วันที่ห้าเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อย่างเมื่อกี้นี้เห็นไหมครับลำดับที่สี่และห้าคุณไพโรจน์เนี่ยมาชำระยอดหนี้ของเขานะครับครั้งแรกเนี่ยชำระ หนึ่งพัน บาท ครั้งที่สองมาชำระ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ตรงนี้เราสามารถตรวจสอบประวัติย้อนหลังได้เลยนะครับ ในส่วนของรายงานประวัติการชำระหนี้นะครับ ส่วนเมื่อกี้นี้นะครับ การขายที่จะมีหัวข้อการชำระเงินประเภทอื่นๆนะครับ ก็เช่น คูปองเช็คธนาคารชำระสมาชิกชำระหลายแบบนะครับ ถ้าลูกค้าทางร้านเราเลือกชำระแบบไหนนะครับ ทางผู้ใช้งานสามารถเลือกหัวข้อนั้นได้เลยนะครับ ขอจบการนำเสนอการขายสินค้าตามประเภทการจ่ายและระบบลูกหนี้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ